ติดตามไปด้วยดาวร้ายซุปตาต้นศักดิ์นาคสิริ พรทวี สีขาวและดาวรุ่งครับ ดาวร้ายธวัชชัยไม้หอม เดี๋ยวอีกสักครู่พบกับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมและทีมงานการแสดง ถวายบังคมด้วยเสด็จแม่
น้ำสมิง เลิศฟ้า อยากเห็นคู่มั่นนะเป็นหนักหนา พี่อยากเห็นหน้า จริงน้อง ดาวร้ายอินเตอร์ซุปเปอร์สตาร์ กราบท่าน ที่มา ทั้งหลาย ผมออกมาว่า ลวดลาย เพราะผมเป็นดาวร้ายรูปหล่อ ตัวโกงลิเก ที่ท่านเคยชม หล่อเท่ากับผม ก็พอ ชมตัวเองแล้วเนี่ยโอ้โห
เจอทีไรทีไรก็หล่อก็หล่อ
กูต้อง present ตัวเองให้ท่านผู้ชมรู้จัก
หล่อจังเลย วันนี้ขอเป็นตัวโกงเขียนคิ้วโกงใจกล้า ถ้าใครล่วงเกินเดินกา มันจะไม่กล้า มาบอก ถ้ามาเกะกะ ตุ้งกิ้ง จะเตะให้กิ้ง ตกกอง
ไอ้นี่กอไก่มาเยอะ
งอกมาทันใจพวกก็ใส่จ้าจ้าดาวเลยเปิดฉากร้องจ้า
แน่ โอ้โหหายใจแรง ไอ้ตัวนี้มันแสบ
เอาออกมาทันใจแล้วผมก็ใส่จ้าจ้าดาวร้ายเปิดฉากร้องจ้า แล้วมีมาจียวนเอาหัวก ยายาและไม่มีเวลาหย่อนยอ หากสาวที่ไหนเอ๊ะว่าได้มายนไล่ผมนั่นก็คนบ้ายอ สุดยอดเลยโอ้พี่จ๋า
ถวายบังคมเสด็จแม่ด้วยพระเจ้าค่ะ
หลายบังคมไม่ได้
เจริญสุขเถิดลูกรักของแม่ทั้งสอง เจ้าทั้งสองเนี่ย ก็โตเป็นหนุ่มรุ่นขึ้นมา หล่อเหลาเอาการ
เออคงจะติดเชื้อของพระมารดาพะยะพร้อมทั้งของพระบิดาด้วย
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ว่าแต่ว่าเสด็จพี่เนี่ยมีพระคู่มั่นอยู่ถึงยังไงแล้วแต่เสด็จพี่ก็ต้องแต่งงานก่อนผมฉันอยู่ดี
ผมฉันยังไม่เจอเลย ก็ไม่เห็นหน้าพระคู่มั่นมาก่อนเลยนะพะยะ
ลูกแต่ยังเด็กอยู่ไว้
เราเป็นผู้หญิงยิงเรือ อย่าให้เออผู้ชายเข้ามาเกี่ยวเราง่ายๆก็เฉพาะในเมืองนี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้ลูกไปไปไป
เสียง ค่ะทหารออกไปดูสิ
นั่งสีเหลืองอ๋อยยังขี้เชียว
ได้ยินแว่วๆว่า พระมารดาสีม่วงพะยะค่ะ
บอกครับข้างเสด็จแม่ดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ องค์อัครเทวีกระหล่ำชั้นตองหุ่นดีขึ้นเฝ้าพระเจ้าค่ะ และก็ราชโอรสทั้งสองพระองค์ด้วย
พรใดประเสริฐจะเป็นของท่านเถอะ
หมู่นี้นะท่านไม่ค่อยได้มาเข้าเฝ้าเรามีธุระอะไร
เป็นห่วงเป็นห่วงว่ากล้ามฉันมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งไอ้ครั้งที่จะพามาด้วยก็เดี๋ยวจะชาวบ้านที่นินทาก็เลยเอาไปไว้บ้านก่อนตอนนี้อายุยี่สิบปีแล้ว
อ้าว แล้วเมียล่ะ
เอาองค์หญิงนี่คนเขาไม่ลือกันเหรอ
ลูกสาวเขาก็ต้องอยู่กับแม่เขา
เมียกล้ามฉันตายแล้ว
เมียตายแล้ว
ตายแล้วเมียค่ะ
ทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลยไม่เคยบอก
เออคือว่าเดี๋ยวก็เราจะผมฉันจะพาเออลูกสาวกล้ามฉันปรยาให้เออ
ดีแล้ว
นี่คือลูกสาวกล้ามฉันปรยาพี่ค่ะ พอจะรับไว้เออ
สวยงาม เราจะรับไว้เป็นนางข้าหลวงก็แล้วกันนะจ๊ะ
สวยเหมือนพ่อ
เอาละชื่ออะไรล่ะปรยาเหรอ
หม่อมฉันปรยาเพคะ
ปรยา
เพคะ
เจ้าน่ะ ต้องมารับใช้ข้าในตำหนัก
เพคะหญิง
เราจะแนะนำให้รู้จักราชโอรสของเราทั้งสองเผื่อมีอะไรจะได้เรียกใช้วานสอยลูกเอ้ย
ด้วยความยินดีพี่ค่ะพระมารดา
เวลานี้น่ะท่านตองบุญยีเนี่ยขุนพลเก่าน่ะเขาเอาลูกสาวเขามาฝากไว้กับแม่
เจ้าค่ะ
เจ้าเนี่ยก็ควรที่จะทำความรู้จักกับน้องเขาอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเขาเพิ่งจะยี่สิบเท่านั้นเอง
หม่อมฉันอยากเห็นหน้าพระคู่มั่นมากกว่าพี่ค่ะ
ลูกสีชมพู
โลกของท่านขุนวังเหรอพระเจ้าค่ะ
ฮะ
โลกของ
ดี
คน
ต้อง
ไหมค่ะ
ตองบุญยีใช่จ้ะ
หุ่นดี อยู่ไหนล่ะ
คนนี้สมิงเลิศฟ้าส่วนคนนี้สมิงพัชชะ
ถวายบังคมเพคะ
ทางโน้นลูก
ฮะ
แอะ สวยดีนะลูกสาวท่านเนี่ย
ไว้ใจได้นะเนี่ย
เอาแล้ว พระเพ่งพินิจพิสพัฒน์ช่างน่ารักจริงนะนี่
ไม่จริงนะมึงเห็นใครน่ารักทุกคนหมด
อืม คุณพ่อไม่น่าพูดอย่างนี้ ตั้งหนิสักนิด แม่ก็ไม่มี สมส่วนสมสี เหมาะสม ต้นสักนึกรัก กระซิบสาวนางเอกกวางขาว ตากลม ลูกสาวเหรอ ลูกสาว
รู้จักชื่อจริงเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมแม่ไม่เห็นรู้เลย
ขอพระทัยสวย ผมฉันชอบพระเจ้าค่ะ สวย
เจ้าเราอย่าเที่ยวเดินเพ่นพ่านนั่งเป็นที่
ชายที่มา วันนี้ ดูลักษณะ ท่าที คงจะไม่ เหมาะสม
ถูกแล้วลูก
ถ้าทำสนิท คงหมดสนุกเห็นแล้วไม่ถูก อารมณ์
แหมสมก็เป็นลูกสาวของพ่อแล้วเกิน
พี่พี่มีเฟซบุ๊กนะ เข้าไปคุยกับพี่ในเฟซบุ๊กได้
เจ้าชู้
เสด็จแม่
อะไรล่ะลูก
คือหม่อมฉันก็อยากจะมีพระคู่มั่นเหมือนอย่างพี่มั่ง
ยังไม่ได
เออ้
ลูกยังเด็กอยู่
คุยไปยี่สิบใช่ไหม
ยัง
หม่อมฉันต้องบวชต้องบวชก่อนใช่ไหมเสด็จแม่
อายุ ต้องบวชแล้วไปเกณฑ์ทหารถ้าไม่โดนทหารแล้วค่อยแต่งงานนะลูก
ต้องไปเกณฑ์ทหาร อายุน้อยๆอย่างกูเนี่ยทำใจลำบากจริงๆ
เอาละ สมิงเลิศฟ้าแม่น่ะมีเรื่องสำคัญที่จะใช้ให้ลูกไปทำสักสิ่งหนึ่ง
สิ่งใดพะยะค่ะ
คือว่าสมัยก่อนเนี่ย เมื่อครั้งที่ลูกเนี่ยยังเล็กอยู่ แม่ได้ทำการประนองสัมพันธไมตรี กับกษัตริย์จอมพญาไว้ เพื่อให้เป็น ทองแผ่นเดียวกันแม่จึงได้มั่นหมายราชธิดา มีชื่อว่าจันทิมาเอาไว้เป็นพระคู่มั่นของลูก
เป็นพระมหากรุณาธิคุณหม่อมฉันแจ้งเรื่องนี้แล้วพะยะค่ะแต่ยังไม่เคยเห็นหน้าพระคุมันเลย
แม่นะคิดว่า เขาคงจะสวยสดงดงามเหมาะสมกับลูก
จริงพะยะค่ะ
สมกับเป็นจักรยานีเขาเกิดในเชื้อของเหมราชเช่นเดียวกัน ตอนนี้นะครบกำหนดแล้ว ที่เจ้าเนี่ยจะต้องเดินทาง ไปชมโฉมของพระคู่มั่น ถ้าแม้นว่าเขาเนี่ยไม่มีเหตุขัดข้องกันใด แม่ก็อยากให้ลูกไปเชื้อเชิญเขาให้เดินทางมาที่เมืองของเราเพื่อทำการอภิเษกสมรส
หม่อมอยากไปแต่จะขาดอยู่แล้วเพื่อเสด็จแม่ ในเมื่อเสด็จแม่ดำรัสเยี่ยงนี้หม่อมฉันพร้อมทั้งบะ อนุชาก็จะขอกราบลาเสด็จแม่เดินทางสักวันนี้เลยพี่ค่ะ
ท่านตอง
หม่อมฉันจะตามเสด็จแม่แล้วเพชรสาไป
เข้าไปที่ตำหนักของเรา
เดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งไป เอาตังค์กูคืนมาก่อนเดี๋ยว
นะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไว้ใจไม่ได้แกนะไป
พาตัวนวลจะนะ
ลูกนะลูกรัก
ไปลูก
ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามประเพณีอย่าให้แม่ต้องหนักใจนะลูกนะ
อย่าทรงเป็นห่วงกล้าหม่อมฉันพี่ค่ะ มันเป็นหน้าที่ของกล้าหม่อมฉันที่ต้องไปหาพระคุมันอยู่แล้ว
เสด็จพี่ พระคู่มันเสด็จพี่คงจะสวยปอยาไม่ได้หรอกพระเจ้า
แหม ปรยาสวยมากเจ้ารักพี่รู้อยู่พี่ไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ววันนี้เดินทางไปกับพี่แห่งเมืองพระกุมารกับเสด็จพี่
รับด้วยเกล้าพระเจ้า
ไปไอ้น้องรัก